ครับสวัสดีครับพ้อกันมื้อช่วงเย็นๆนะครับมื้อนี้เก็บเห็ดเผิ้งตับควายนะครับ
มาเบิ่งกำลังออกกำลังกินเลยเนาะ
แม่น
ใหญ่แห้งหลายกะสิบาน
ดอกกำลังใหญ่ครับพอดีเลย ครับดอกนึงครับ
งามเลย
เห็ดปวกก็มาครับมื้อนี้ ดอกก็มาแล้วครับโอ้โห
สามดอกงามๆเลย ซ้ำนี่สวย
กำลังพอดีสำนีแล้วกำลังกินครับ
งาม งามมาก
แม่น
ใหญ่มากก็ไม่งาม
คุณครับ
แนมยากแฮงเลยนี่
แม่น นี่ครับดอกนึงครับ
ส่ำใดส่ำหนึ่งบ่เห็นเด้อ
บ่ แนมยากคือกัน นะครับ ดอกงามๆเลย
ออกดีเนาะปีนี้ได้เก็บม่วนอยู่
แม่น โอ้
สวยบ่
ดอกงามแม่ครับ เห็ดปวก มาสู่ค่ำๆนะครับมื้อนี้ ฝนก็เพิ่งตกหลุดไปนะครับอาจจะครึมๆนิดหน่อยครับ
จุ่มเนาะ
งามมากเลยดอกนี้ก็งามครับ
ดอกกรุบๆเลยนะเนี่ยคันได้กินนี่ เนาะ แซ่บ โอ้งามมาก จุ่มเลย
แม่นกำลังกิน
กำลังกรุบๆเลย พัดเป็นดอก
เงียนแห้งเนาะแต่ละดอก ครับอ่ะ
ถือฝน พอ
ดอกงามเลยครับ
งาม สวยงามแฮงค่ะมื้อนี้ มีแต่จุ่มๆ
ดอกงามๆเนาะ
งาม กำลังพอดีเลย
นะครับพี่น้องเห็ดหนีน้ำครับเห็ดหนีน้ำ
พร้อมไปเลยพร้อมน้ำท่วมเลยตัวนี้
โอ้แล้วว่าฝนมาแล้ว
ปีเต็มอยู่
เอาทีละ
โอ้ เห็ดหนีน้ำเป็นกองกอง
ก็สิออกหลายออกได้เงาใหม่เห็นบ่ครับนี่
เต็มอยู่ พี่ดอกหนึ่ง
เหลือก็ดอกงามๆนี่
นี่เห็นเป็นเสีย
ครับดอกงามๆเลย
ดอกงามเนาะ
โอ้ ตัวเดียวขาเห็ด กิ่งกือกินครับ
เห็นปะ
แม่นครับเลือกเอา ดอกน้อยแห้งก็สิบ่ครับ
เอาพอกินเนาะ
แม่น ครับดอกงามๆนะครับสองดอก โอ้
นี่ดอกนึงเห็นปะ งามเด้อ
นี่ครับ
ฝาแฝดฝาแฝด ฝาแฝด ดอกงามแม่งเนี่ย
โอ้ครับไอ้สลัด
งามบ่ ว้าย สวยงามแฮง
เก็บคำลงไปเลยครับเวลา
ฝนตกมืดมือเลยอุ้ย เปียกงามงามแม่ ดอกเพิ่นกำลังกินเลยกรุบๆ
กับดอกงามๆเลยครับดอกนี้
ใหญ่กว่าหมู่
ข้างๆเห็ดปวกเลยป่ะนะ
พี่กับแม่นเด้อ หาเห็ดเป็นคือกันตัว
เห็ดปวกครับ
เห็นว่าคือจังซี่
ดอกนี้งามแม่ง
แม่น
ก็ตั้งไง เห็ดหนีน้ำเริ่มแล้วเริ่มสิหนีน้ำแล้วเห็ดเนี่ย ผมว่าน้ำสิท่วมมาได้นี่ ครับดอกยังน้อยอยู่ครับ สองดอกเลย เห็ดหนีน้ำโอ้โห
สวยมากเลยอ่ะ
เลือกเอา
เสียดอกหนึ่งอ่ะ ดอกที่ใหญ่กว่าหมู่ หลายแห้งแม่ เต็มเลยบ่ยง งามแฮงแม่ค่ะ กำลังกินเลยนี่ เฮ้ย เห็นปะ
สองพี่น้องครับ สวยงาม
ว้าว เห็นบ่
สุดยอดนะครับ
งามแฮง หมู่ใหญ่อย่างพุ่นก็แม่น อู้
เก็บเลย
ออกไปเป็นเต็มเลย เฮ้ย ไปทางออกได้ มา มา เก็บยาวเลยจ้ะ ห้าหกดอกนำกันนี่ ไป มาซอยสาวหลันเก็บเห็ดเลยนี่ โอ้ย อยู่นี่มีสองเด้อ เห็นบ่ โอ้ย
สามดอกแล้ว
แม่น แม่น โอ้ย เครือก็จับไป นี่
เฮ้ย คู่แฝดอันนี้
แทน งามบ่คะ
สุดยอดเลยครับ สองดอกน้อยครับ เบา แน่เงาใหม่จ้ะ
ตัวนั้นมันเอาได้แล้ว มันสิแค่เนี่ย ทรงดอกมันแก่แล้ว บ่ใหญ่อะ
ครับ ดอกงามเลยครับข้างหน้า
งามเนาะ
แม่น นี่ดอกตุ้มงามเลย
เห็ดธรรมชาติ
โอ้ ดอกบางอย่างครับบางอย่าง อ๋อ เดี๋ยว โอ้โห ขา สุดยอด เบิ่งดีครับ บานในต้นไหนบ่นี่
ตอนที่เจ้าไม่รู้
โอ้ โอ้ ดอกงามแฮง
แม่นบ่
แม่น
โอ้ย สวยแฮงค่ะ ปาด กำลังกรุบๆ เลยได้เนี่ย เพิ่งมาแต่ทางใด
โอ้โห
โอ้ย ขาแม่ แซ่บแฮงเลยขาเนี่ย กำลังงามเลยนี่ กำลังกิน
เบื้องหลังดอกครับ <laughs> สุดยอดเลยครับ งามแฮง
งามเนาะ หุ่นงามแม่
ข้างทางเลยโจดูเลย สุดยอดแล้วครับมันๆครับ โอ้สุดยอดงามแม่สองดอกนะครับ
กำลังออกสวยงาม
ดอกงามอยู่ ดอกดอกดำๆมันสนนะครับเห็นเอา เห็ดนี้น้ำครับเป็นบ่
น้ำเริ่มสิท่วม
สองดอกครับ
กำลังกรุบๆเลย อย่าว่าเลยอย่างแสบเลยล่ะค่ะ
ขอบคุณครับ ดอกงามๆเลยครับ ขอบคุณครับทั้งในครับ ซึ่งเราจะต้องตัดขาไว้นะครับเพื่อไว้ เสือมันเกิดต่อนะครับ
ว้ายสามดอกงามๆเล
โอ้โห
ย มามามาเก็บนำกันค่ะโอ้ เก็บแบบธรรมชาติล้วนๆเลยเนาะ
ดำปีเลย
แล้วแต่ทำเล
เรียกว่าดอกมันเนียนมากเลยนะครับเนี่ย
ตัดไว้มันออกไหม เห็นบอกค่ะมันออกตลอดแต่เราตัดดูแลมันดีๆการเก็บเห็ดเราก็สิออกหมองเก่าเรื่อยๆ ออกหนาไปเรื่อยๆเนาะคันเก็บทุกคนเก็บแล้วตัดขาไว้หมองเก่า ให้เขาดึงไป โอ้ยบ่ทันใหญ่
ดอกมันหน่อยแห้งบ่เอานะครับ
มันก็ต้องใหญ่
ว่าท่านเห็นจากดอกอยู่เลย
ท่านเห็น
แต่กลางแน่เบิ่งส่วนมันก็เอาปุ่นนี้ทั้งหน้าปุ่นนี้โอ้ปุ่นนี้นั่นนะเห็นมันนั่นนั่นนั่นยัง
เป็นไงฉันจะบ่เห็น
โอ้ มีแต่ดอกงามๆครับนั่นนะ โอ้โหดอก
สามสหายจ้า
ดอกงามแห้ง
โอ้ ชัดๆไปเลย
โอ้โห
นี่
จอดพี่น้องโอ้
น่า
ดอกงามๆเลยครับ
อวบเนาะ
เดี๋ยวก็จะดอกง่ายๆครับ โอ้โห
แต่บ่เอาค่ะ จะเอาตัวนี้จ้า โอ้งาใหม่มันก็ออกเนาะ พี่ค่ะ
นี่ครับ ดอกนี้บ่
ดอกนี้ก็เอาค่ะ
ดอกกำลังงาม
กรุบดี แซ่บดี แซ่บดี ตัดไปเลย
มีอีกบ่
เมามันแฮง
มีอีกไหม ยังไม่ทำต้นไม้ขาวๆ ชุดก่อนเห็นบ่ ทางหน้ามีบ่
นี่บ่
เออ คือสิเคยเก็บ
โอ้ย เห็นแต่เจ้า
ออกไหม ไม่ออก โอ้ย อย่า เบิ่งสีไม้กับสีเห็ดติล่ะ ถ้าส่ำหนึ่งเนี่ยบ่เห็นเลยนี่
ครับ
พูนครับ ดอกงามๆ เลย มันเนียนแฮง <laughs> แอบเนียนมากครับ
ทำตัวกลมกลืนกับธรรมชาติ
แม่น เฮ้ย เต็มกะต่าแล้วบ่นี่
เต็มแล้วเนาะ
ครับ มาผ่อกันหน่อย ออกคำหมดเลยครับ งามๆ เลย เดี๋ยวมา อุ้ย พี่ดอกไงวะ
สอง
ดอกครับ ครับ ดอกงามๆ เลยปะ ครับ ดอกงามๆ เลยครับ โอ้ย ใหญ่ๆ นี่ ใบไม้ปิดไว้นะ อย่าไปจับมัน
บ่ มันเดาได้
อ๋อ บ่
เพราะว่ามันเป็นดอกจั่งซี้กระแดงแล้วก็เนาะ ซูนถือ
ว้าว ด้านหน้างามแฮง นี่ด้านดอกนี้ ดอกนี้ ดอกนี้ ดอกงาม นี่ครับ ดอกงามเลย ครับ แต่ประมาณนี้ครับ เอาละ
ค่ำมายุงก็เริ่มนี่
นี่ครับ ดอกงามๆ
ออกสุดนี้ต่อไปก็คือสิน้ำท่วมหมดละคิดว่าแต่เก็บรอบสุดท้ายนะ
แม่น
น้ำสิท่วมมันน่ะ
นี่ครับ ดอกงามเลยครับ ครับอันนี้คือเห็ดผึ่งต้อง
ดำ
ดำนะครับ นี่ครับ ดอกมันค่อนข้างจะน้อยนะครับ ครับเห็ดผึ่งแดงครับ
หุ่นปะนางแบบเนาะ หุ่นดอกมัน
ช่วงท้ายครับหาออกแล้วครับ ครับที่ผลงานแล้วครับมื้อนี้ครับมันๆได้ครับเต็มกระตาเลย
ยุ แม่น
ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้มันมักลืมสักไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอะลางสะออนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม บ่าวยงสาวลั่นแล้วก็น้องเห็ดปวกด้วยนะครับเห็ดปวก
จ้า มาปวก
สวัสดีครับไปแล้ว
ของเครืออยู่นะ
<laughs> ไปกลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ งามแม่งมันนี่ไป มาปวกมามามา
ไปปวกไปลูกไปตามแม่ไปเร็ว ออกไปก่อนดิล่ะ ไปเร็ว บ่ไปแล้วเว้ย
ไปตัวมันของเครือ
บ่ไปก็อยู่นี่เด้อผีหลอกเด้อ ผีหลอกเด้อ
มันบ่แม่นว่ามันบ่ไปมันของเครือ มาปวก
โอ้บรรยากาศดีครับเย็นๆครับ